ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แดดดีค่ะ แม่บีก็เลยจะพาทำนี่เลยค่ะ ปลาสวายแดดเดียวค่ะ ก็ เป็น เมนูที่เรียกว่าทำออกมาแล้วนะคะ กินอร่อยแล้วก็ไม่เหม็นคาวเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาสวาย1ตัวนะคะ ที่หั่นแว่นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ หั่นแว่นแบบนี้แล้วก็แม่บีก็จะ เก็บ คีบนะ เก็บคีบตรงนี้ค่อนข้างที่จะเกลี้ยงเลยนะคะ หางอะไรแบบนี้นะ ก็จะไม่เอาไว้นะคะ คีบหางก็จะไม่เอาไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ล้างปลาสวายด้วยเกลือเม็ดค่ะ วัตถุดิบนะก็มีแค่นี่เลยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเกลือเม็ด แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นดอกเกลือไว้สำหรับหมัก เดี๋ยวแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมา วิธีล้างปลาสวายนะคะ ต้องใช้เกลือเม็ดเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าใช้เกลือป่น คาวเขาจะแรงนะคะ พอใส่เกลือเม็ดลงไปแล้วก็ขยำขยำ ขยำให้ทั่วๆนะคะ เกลือเม็ดอ่ะเขาก็ยังจะเป็นเม็ดอยู่นะคะ แต่ว่า มันจะสามารถที่จะ ดับกลิ่นคาวได้นะคะ เฉพาะปลาสวายนะคะ ต้องเค้าแบบนี้นะคะ เค้าสักพักหนึ่งนะ ให้ เมือกนะคะ เพราะว่าเขาเป็น ปลาสวายเนี่ยเขาเป็นแบบปลาน้ำจืดเนาะ เป็นปลาหนังนะคะ ทำให้มีกลิ่นคาวแรงนะคะ แต่ตอน ทำออกมาแล้วเนี่ยโหอร่อยมากๆเลยนะคะ ผัดเผ็ดก็อร่อยค่ะ แต่ว่า แม่บีผัดไปแล้ว เมนูตัวที่2นี้ก็จะมาทำเป็น แดดเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้มีแดดค่ะ วันนี้มีแดดนะ ว่าตากภายในวันนี้น่าจะสำเร็จนะคะ น่าจะได้ทอดกันภายในเย็นนี้เลยแหละนะคะเนี่ย คลุกเคล้าไปค่ะ คลุกเคล้าไปสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่ คลุกเกลือเม็ดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ขยำขยำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย สัก 2-3 นาทีนะคะ ก็ล้างค่ะ ล้างออกจากเกลือเม็ดนะคะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยค่ะ มันนะคะ หรือว่าเมือกเมือกเนี่ยเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ แบบเนี้ย แล้วก็ล้าง ออก แค่สักหนึ่งน้ำนี่ก็พอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ หมักเกลือได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมันมากเลยปลาสวายช่วงนี้นะคะ เนี่ยมีความมันมาก แต่ว่า มันท้องเนี่ยแม่บีก็ลอกออกเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะเนี่ยก้อนมันอย่างเงี้ย อันนี้เป็นบริเวณหนังท้องอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีมันติดอยู่แถวๆนี้เราก็ดึงออกนะคะ เนี่ยนะคะหลังจากที่เรา คลุกเกลือเม็ดเห็นไหมจะสังเกตได้ว่ามันแล้วก็เมือกของความขาวเนี่ยก็จะหลุดออกมาอยู่ในน้ำเห็นไหมคะ เราจะสังเกตได้ว่าเนื้อปลานะคะดู เนี่ยค่ะหนังเขาจะเงาขึ้นนะคะ ตรงเนี้ยกลิ่นคาวเขาก็จะลดน้อยลง แทบจะ น้อยเลยนะคะ เวลาทำแดดเดียวไปแล้วเนี่ยจะไม่คาวเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะแม่บีก็จะ หมักเกลือค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ดอกเกลือไป1ช้อนโต๊ะ คูณหน่อย ตอนคลุกระวังด้วยนะคะเนี่ยเขามีก้างนะต้องระวังมือ คีบเขาด้วยนะคะ ต้องระวังมือนะ ใส่แค่ ดอกเกลืออย่างเดียวเลยนะคะสำหรับปลาสวายแดดเดียวนะอันนี้นะถ้าถามว่าใครอยากใส่ ผงนัวก็ได้นะแต่ว่ามันจะเก็บได้ไม่นานนะคะเก็บได้ไม่นาน จะทำให้มีกลิ่นอับ ถ้าทำแล้วต้องกินหมดเร็วนะคะทอดให้หมดภายในวันนั้นเลยนะวันสองวันเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำเก็บไว้นะคะก็ หมักเกลืออย่างเดียวค่ะรสชาติอร่อยเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าแบบนี้นะคะจนเกลือเนี่ยเขาละลายแล้วเดี๋ยวก็จะหมักไว้สัก ประมาณสัก10 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปตากตอนแดดบ่ายๆนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะก็ได้เวลาที่จะตากปลากันแล้วนะคะแม่บีก็เตรียมกระด้งมาตากแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กมาไว้ทางนี้ โอเค เดี๋ยวแม่บีก็จะจัดเรียง หนังปลาจะเงาเลยเห็นไหมคะ แดดเป็นไงคะวันนี้นะสำเร็จแน่นอนค่ะ ปลาสวายแดดเดียวของแม่บีนะคะ วันนี้ ก็คือภายในเย็นเนี้ยทอดกินอร่อยเลยละค่ะ แบบ พอดีอ่ะ ไม่แห้งมาก หมาดแบบพอดีเลยละค่ะ แดดนะ เวลานี้นะคะ เวลาดีที่ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เย็นๆเนี่ยเราก็จะได้เก็บมา ทอดกันเลยละค่ะ นะคะ ก็จะมี เงาแม่บีบังนะเห็นไหม นี่ค่ะสองกระด้งนะคะ สองกระด้งแบบนี้นะคะ แดดนะคะ มะหือมามาก <laughs> อันนี้นะแม่บีจะ กันแมลงด้วยนะคะ แล้วก็ ดับกลิ่นด้วยนะคะ นี่ค่ะใบมะกรูด โรยไป แต่ว่าไม่มีแมงวันนะคะแม่บีจะตากแบบนี้นะ เพราะว่าไม่มีแมงวันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา เจอกันช่วงที่จะต้องกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ พอตากไปได้สัก ประมาณของแม่บีนะ ชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แห้งแล้วดูสิ ด้านเนี้ยแห้งเลยเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะมากลับด้านกันเลยนะคะ ใบมะกรูดเนี่ย ช่วยไล่แมลงได้ดีมากเลย แต่ว่า ตรงเนี้ยของแม่เบียมไม่มีแมงวันนะ แต่ก็กันเอาไว้นะ เผื่อว่ามันจะหลงบินมาได้นะ มันก็เคยมีนะคะ นี่ แต่พอเราโรยมะกรูดนะ ไม่มีแมงมาตอมเลยเห็นไหมคะ นี่ เอามะกรูดโรยไว้ นี่นะคะ เราก็กลับด้าน โห วันนี้นะคะ ปลาสวายแดดเดียวของแม่บีนะ อร่อยอย่างแน่นอน มาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แดดแรงกล้ามากนะคะ แดดแรงกล้ามากนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ตากกันต่อไปอีกสัก1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บปลาแล้วก็นำไปทอดกันค่ะ เอาละค่ะ ปลาสวายของแม่บีก็ ตากสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะโอ้แดดดีมากๆเลยอ่ะแดดเดียวเห็นไหมคะ นี่นะคะแห้งสนิทเลยนี่ดูแบบว่าไม่แฉะเลยนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มันแห้งอีกจริงๆนะคะ ก็เอาไปผึ่งพัดลมนะ แล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ ถ้าว่ายังกินไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ดีมากๆเลยไปเดี๋ยวเราไปทอดปลากันเลยดีกว่าค่ะไปเดี๋ยวแม่บีจะไปทอดปลาก่อนนะ ทอดแป๊บเดียวมาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ปลาสวายแดดเดียวค่ะ นี่น่ากินไหมคะเหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่แม่บีเหลือไว้นะคะ ก็สามารถบรรจุถุงนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นำไปถ้าจะเก็บไว้นานเป็นเดือนก็ต้องเข้าช่องแช่แข็งนะคะเขาจะเก็บได้นานเป็นเดือนนะไม่มีกลิ่นเหม็นนี่เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ส่วนของอันนี้นะคะ เราก็จะต้องลองชิมใช่ไหมคะ มากันก็จะมืดจะค่ำแล้วนะคะนี่ ลองชิมดู ส่วนของท้องนะโหมันมากๆอ่ะ นี่ร้อนจี่เลยนะคะ โอ้ เค็มพอดีเลยค่ะ ได้กิน ใบมะกรูดทอดกรอบด้วยไหมคะ นะคะส่วนของ เนื้อแว่นนะคะ บริเวณหนังเนี่ยทอดมาแล้วเนี่ย จะกรอบ นี่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ฟ้าก็จะมืดแล้วนะคะ6 โมงกว่านะช่วงนี้ กำลังจะเข้าใกล้สู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาสวายแดดเดียวค่ะ เป็นเมนูที่กินหน้าหนาวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ปลาทอดพวกนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีความมันค่ะทำแบบนี้นะ ไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนเลยค่ะ หอมนะ แล้วก็เค็มอร่อยด้วยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปลาสวายแดดเดียวนะคะ สูตรที่แม่บีแนะนำเนี่ย ถ้าใครนะ กลัวว่าทำแล้วจะมีกลิ่นคาวนะคะ สูตรนี้ไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนเลยรับประกันความอร่อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะแม่บีก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ Bee Chihuahua กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย